อย่างที่เขาพูดว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดนะแต่อดใจไม่ได้ ดีชั่วนี่รู้หมดเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ได้ฟังธรรมมาเยอะอ่านหนังสือธรรมะเยอะ แต่ว่าพอเจอสิ่งที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจเนี่ยมันก็อดไม่ได้ เจอสิ่งที่ถูกใจก็อยากได้อยากมี อยากเสพอยากครอบครอง เจอสิ่งที่ไม่ถูกใจก็อยากผลักไสอยากต่อว่าด่าทอหรือว่ามีปฏิกิริยาตอบโต้ไป เสร็จแล้วก็มาเสียใจโอ้ไม่น่าเลยไม่น่าเลย อันนี้มันเป็นเพราะนิสัยนะ มันไม่ใช่เป็นเพราะว่ารู้น้อย หรือว่าไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรถูกอะไรผิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าเราจะมีจิตใจใฝ่ฟังธรรมหรือฟังธรรมวันละหลายครั้งนะ แต่ว่ามันจะไม่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจหรือว่ามีผลต่อชีวิตของเรามากถ้าว่าเราไม่ปฏิบัติ และเวลาพูดถึงการปฏิบัติเนี่ยนะมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาวัดจะต้องมาเข้าคอร์สจะต้องมาเดินจงกรมตามลมหายใจ อันนั้นมันรูปแบบนะ การปฏิบัติเนี่ยมันเกิดขึ้นทันทีที่มีกิเลสนะ อันนี้เป็นหลักเลยนะของการปฏิบัติ กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะการปฏิบัติเนี่ยเกิดขึ้นแล้วตรงนั้นแหละ และกิเลสเนี่ยมันไม่เลือกนะว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ บางครั้งเนี่ยเวลาเรามาปฏิบัติในวัดเนี่ยนะ กิเลสอาจจะเกิดขึ้นไม่ค่อยมากเท่าไหร่ โดยเฉพาะสำหรับคนที่คุ้นกับการมาปฏิบัติ เพราะว่า เวลาปฏิบัติในรูปแบบเนี่ย ก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับผู้คนเท่าไหร่ เดินจงกรม ตามลมหายใจนั่งสร้างจังหวะก็ทำคนเดียว สิ่งยั่วยุหรือเย้ายวนนะก็มีไม่มาก การเกี่ยวข้องกับผู้คนก็มีน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย การกระทบจนเกิดกิเลสมันก็เลยไม่มากเท่ากับเวลาที่เราอยู่ในโลกภายนอกหรือเวลาเราใช้ชีวิตประจำวัน และอย่างที่บอกนะ กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะการปฏิบัติเนี่ยเกิดขึ้นแล้วตรงนั้นแหละ การปฏิบัติเริ่มขึ้นเมื่อกิเลสปรากฏนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราฟังธรรมแล้วเนี่ยเราไม่ไปฝึกการรับมือกับกิเลสเวลาเจอสิ่งที่กระทบเนี่ย ไอ้สิ่งที่ฟังไปมันก็สูญเปล่า หรือว่ามีประโยชน์น้อย แต่ถ้าเกิดว่าทุกครั้งที่กิเลสเกิดขึ้นเมื่อเจอการกระทบนะ เราขวนขวายทันทีแล้วเกิดความตื่นตัวขึ้นมาทันที เกิดความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมา เกิดความตั้งใจที่จะรับมือจัดการกับกิเลสที่มันเกิดขึ้น แม้ว่าตอนนั้นอาจจะอยู่บนถนนตอนนั้นอาจจะอยู่ในห้าง นั่นแหละเราได้ลงมือปฏิบัติแล้ว อย่างที่บอกนะกิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะการปฏิบัติเกิดขึ้นแล้วตรงนั้นแหละ นั่นก็หมายว่าการปฏิบัตินี่มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ควรจะให้เป็นเช่นนั้นด้วยเพราะว่า ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีการกระทบหรือเจอนั่นเจอนี่อยู่ตลอดเวลาทั้งสิ่งที่ถูกใจแล้วก็สิ่งที่ไม่ถูกใจ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันล้วนแต่ก่อทุกข์นะแล้วก็สามารถจะนำพาชีวิตจิตใจของเราไปในทางที่ย่ำแย่ก็ได้ หลายคนเนี่ยฟังธรรมมาเยอะนะแต่ว่าถึงเวลาที่กิเลสเกิดขึ้นเนี่ยไม่ค่อยปฏิบัติเท่าไหร่ เพราะว่าพ่ายแพ้ต่ออำนาจของความเคยชิน เจอสิ่งที่ไม่ถูกใจก็โกรธ เจอสิ่งที่ถูกใจก็อยากได้หรือว่าดีใจหัวเราะเพลิดเพลินหลงไหล ใฝ่เสพเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น หลายคนพูดว่าเนี่ยทำไมฟังธรรมมาก็เยอะแต่ยังขี้โกรธอยู่ หรือว่ายังติดละคร หรือว่ายังติดของอร่อยของชอบทั้งที่ป่วยเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวาน เดี๋ยวนี้มันมีสิ่งล่อเร้ายั่วยวนในรูปแบบอื่นอีกเช่น ข้อมูลข่าวสารข้อความที่อ่านทาง Facebook ทาง LINE ทาง Twitter แล้ว แม่มันคันไม้คันมือนะอยากจะเขียนคอมเมนต์อยากจะต่อว่า อยากจะรุมประนาม ทั้งที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตัวเองเลย แต่ว่าก็อดไม่ได้นะที่จะเขียนข้อความที่มันเป็นการระบายอารมณ์ออกไป ซึ่งบางครั้งก็ก่อผลเสียกับตัวเองในเวลาต่อมา หรือแม้จะไม่ก่อผลเสียในลักษณะที่ว่าข้อความเหล่านั้นเนี่ยมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง แต่ว่าไอ้การที่ทำอย่างนั้นเป็นนิสัยเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความเครียด แล้วมันก็เสพติดนะ หลายคนเนี่ยเสพติดเพราะว่าข้อมูลข่าวสารข้อความมันปลุกเร้าความโกรธปลุกเร้าความเกลียด ทั้งที่มันเผาลนใจแต่ว่าก็หักห้ามใจไม่ได้เกิดการเสพติดขึ้นมา ต้องเสพต้องระบาย อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะกับคนที่ฟังธรรมะทุกวันทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็น หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่บางคนตั้งข้อสังเกตนะทำไมพ่อแม่นี่ฟังธรรมะอยู่ทุกวัน แต่ทำไมยังขี้โกรธ อันนี้เพราะเขาแค่ฟังไง ไม่ได้ปฏิบัติ เราคิดว่าแค่ฟังก็พอแล้วไม่ใช่ หรือบางคนเนี่ยสนใจการปฏิบัตินะแต่ว่าไปคิดเอาว่าปฏิบัติก็เฉพาะเวลามาวัดนะเวลาเข้าคอร์ส แต่ไม่ได้เห็นว่าเนี่ยจริงๆเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยมันยิ่งต้องปฏิบัติใหญ่ อยู่ที่ทำงานก็ยิ่งต้องปฏิบัติ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยยิ่งมีโทรศัพท์อยู่ใกล้ตัวหรือว่าอยู่ใกล้มือเนี่ยยิ่งต้องปฏิบัติใหญ่เลย เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะปล่อยใจให้ตกเป็นทาสของอารมณ์ ตกเป็นทาสของนิสัยความเคยชิน แต่ถ้าเกิดว่าเราตระหนักนะว่าการปฏิบัติเนี่ยมันจำเป็นแล้วก็ต้องทำนะทุกครั้งที่กิเลสเกิดขึ้น และกิเลสเกิดขึ้นตอนไหนส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดขึ้นเมื่อมีการกระทบกับรูปรสกลิ่นเสียงนะสัมผัส ทั้งที่ถูกใจและไม่ถูกใจ เพราะนั้นเนี่ยสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความตระหนักว่าเมื่อกิเลสเกิดขึ้นจากการกระทบจะต้องตั้งจิตรับมือกับมันให้ดีแล้วก็รู้วิธีที่จะจัดการกับมันเนี่ย จะทำแบบนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องมีการฝึกมีการเตรียมตัว อันนี้แหละคือเหตุผลนะที่หลายคนมาเข้าคอร์สหลายคนมาปฏิบัติธรรมในรูปแบบ ในยามที่ยังไม่มีความทุกข์กิเลสมันยังไม่รังควานมากเนี่ย เราก็มาฝึก โดยเฉพาะการเจริญสตินะการทำความรู้สึกตัว ให้การฝึกอย่างนี้โดยเฉพาะในเวลาและโอกาสที่ยังไม่มีความทุกข์หรือกิเลสมารบกวนมากเนี่ยมันก็ทำให้ สติมีโอกาสเติบโตได้เร็ว หรือมีความระลึกนึกถึงได้ไว ครั้นถึงเวลาที่กลับไปสู่โลกกว้างนะมีการกระทบเกิดขึ้นกิเลสปรากฏขึ้นมาอ้าวก็มีสติรู้ทัน แต่ก่อนนี้ก็ไหลไปตามอำนาจของความโกรธหรือความอยาก ตอนหลังเนี่ยก็รู้วิธี ใหม่ๆก็อาจจะใช้วิธีการต้าน นะ แต่ก่อนนี่ไหลตามมันตะพึดตะพือ แต่ตอนนี้ไม่ยอมแล้ว จะต้านมัน ต้านด้วยการต่อสู้กับมัน ปลุกปล้ำกับมัน ซึ่งก็มักจะไม่ค่อยสำเร็จอาจจะได้ผลชั่วคราว แต่ว่ามันกลายเป็นการเก็บกด แต่พอมาเจริญสติเขารู้แล้วมันมีอีกวิธีหนึ่งนะ ไม่ใช่ต้านแล้วก็ไม่ได้ไหลตาม นะแต่เป็นการรู้ทัน รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่เพียงแค่รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นหรือรู้ทันกิเลสเนี่ยแค่นี้มันก็มากพอที่ทำให้ กิเลสหรืออารมณ์อกุศลเนี่ยมันฝ่อลงไป อันนี้เป็นวิธีที่ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยรู้นะเพราะว่าแต่ก่อนก็รู้แต่ว่า ถ้าไม่ปล่อยใจตามอารมณ์ไปก็ต้องต้านกับมัน ต้องกดข่มมัน หรือว่าต้องหักห้ามใจ แต่ว่าก็ มักจะไม่สำเร็จ แต่พอมารู้ว่ามันมีวิธีหนึ่งนะคือการ รู้ทัน แค่รู้นะ ว่ามันมีอารมณ์นี้เกิดขึ้น รู้แล้วไม่ผลักไส ไหลตามก็ไม่ เข้าไปยึดด้วย อันนี้ก็ทำให้นิสัยเดิมๆเนี่ยที่มันเคยลากลูถูกังเราไปจนเข้ารกเข้าพงเนี่ยมันก็เริ่มที่จะอ่อนกำลังลง มันมีนิสัยใหม่เกิดขึ้นนะ นิสัยที่มีสตินิสัยที่มีความรู้สึกตัว ซึ่งเป็นพลังนะในการที่จะทำให้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของตัวเองได้ทีละน้อยทีละน้อย แล้วต่อไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่ปฏิบัตินะเวลาเจอนั่นเจอนี่เท่านั้นนะ ต่อไปก็จะเห็นว่าเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ย ทำนั่นทำนี่มันก็ปฏิบัติได้ปฏิบัติหมายถึงว่า ฝึกจิต ไปควบคู่กันพร้อมๆกัน เวลาอาบน้ำถูฟันเราก็ปฏิบัติได้ นะ ไม่ต้องรอให้กิเลสเกิดขึ้นนะจึงค่อยไปปฏิบัติ เวลาอาบน้ำถูฟัน เวลาเก็บที่นอน ก็มีสติ ปฏิบัติไปกับการกระทำเหล่านั้น รวมทั้งเวลาทำดี ช่วยเหลือใครหรือทำบุญทำกุศลก็ฝึกจิตด้วยไม่ใช่ฝึกแค่มีสติรู้ตัวเท่านั้นนะ แต่ว่าเวลามันมีความอยากเกิดขึ้น กิเลสมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเวลาเจอนั่นเจอนี่หรือเจอการกระทบเท่านั้นนะ เวลาทำนั่นทำนี่มันก็มีกิเลสเกิดขึ้นเช่น ทำดีก็อยากจะให้คนชม ทำบุญก็อยากให้มีคนเห็น อันนี้เป็นกิเลสเหมือนกันนะ ก็รู้จักนะรู้จักวางมันลงนะรู้จักรู้ทัน นะทำดีโดยที่ไม่ปรารถนาคำชม ทำบุญทำกุศลก็ไม่คิดที่จะโอ้อวดนะไม่ปรารถนาที่จะให้คนชื่นชมสรรเสริญ อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าปฏิบัติเฉพาะเวลาเกิดราคะเกิดโทสะเมื่อมีการกระทบนะ แต่เวลาทำอะไรนะไม่ได้ทำสิ่งดีๆบางทีกิเลสมันก็โผล่ขึ้นมาได้ นะ อยากให้คนชมอยากให้คนสรรเสริญอยากได้ รางวัลนะ ถ้าว่าเรารู้ทันนะแล้วก็ไม่ปล่อยให้มันคลองจิตคลองใจนี่ก็เป็นการปฏิบัติ และช่วยทำให้ไม่ทุกข์ด้วยนะกับการทำความดีเพราะหลายคนทำดีแล้วทุกข์เพราะไม่มีคนเห็นนะ หรือว่าไม่มีคนรับรู้ไม่มีคนสรรเสริญนะ นี่ทุกข์ของคนที่อยากทำดี แต่ว่าความทุกข์อย่างนี้มันไม่ปรากฏนะถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติไปพร้อมๆกับการกระทำ นั้น ไม่ว่าเราเจออะไร นะหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ย ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราสามารถปฏิบัติได้ โดยเพราะการเจริญสติโดยเพราะการฝึกจิตให้มีความรู้สึกตัวรู้จักปล่อยรู้จักวาง ซึ่งมันล้วนแต่ทำให้เรามีพลังในการรับมือกับกิเลสมากขึ้นเรื่อยๆถึงเวลาเจออะไรมากระทบให้เกิดความไม่พอใจ แต่ก่อนนี้มันก็โกรธนะแต่ตอนหลังมันก็เบาบางลง เจอสิ่งถูกใจก็ไม่ได้ไหลไปกับความอยาก และต่อไปนี่นะ ถ้ารู้จักปฏิบัติได้ถูกเนี่ย ถึงเวลาฟังธรรมนี่มันการฟังธรรมก็กลายเป็นการปฏิบัติได้นะ ถ้าว่าฟังเป็นนะมันก็เป็นการปฏิบัติได้ เราสามารถเจริญสติไประหว่างที่เราฟังธรรมก็ได้ เช่นใจมันลอยคิดไปโน่นคิดไปนี่ มีสติรู้ทัน พาใจกลับมาอยู่กับการฟัง อยู่กับข้อธรรมหรือบางทีมันไปสะดุดอยู่กับคำพูดข้อความบางข้อความ แล้วก็ปรุงแต่งออกไปนอกลู่นอกทางออกไปคนละเรื่องเลยก็มีสติรู้ทัน หรือไม่มัวแต่สะดุดอยู่กับข้อความบางข้อความทั้งที่ผู้พูดนี่พูดไปยืดยาวเรื่องอื่นแล้วเนี่ย แต่ก็ยังติดอยู่กับข้อความในอดีตเมื่อ5นาทีที่แล้ว10นาทีที่แล้ว ก็ต้องมีสติรู้นะแล้วก็วาง แล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ตามรู้สิ่งที่ผู้พูดได้พูดอย่างต่อเนื่อง ไม่ไปสะดุดหรือว่าติดอยู่กับข้อความหรือคำพูดเมื่อ5นาทีที่แล้ว เรียกว่าอยู่กับปัจจุบันนะ รับฟังธรรมะเป็นปัจจุบัน อันนี้ก็กลายเป็นการปฏิบัติได้นะ แต่ถ้าว่าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันการฟังธรรมก็อาจจะกลายเป็นการเพียงแค่กล่อมใจให้เพลิน กล่อมใจให้สบาย นะมันก็เพลินได้เหมือนกันนะสำหรับหลายคน แต่ว่ามันจะดีถ้าเกิดว่าระหว่างที่ฟังก็ปฏิบัติไปด้วย หรือฟังเสร็จก็ไม่ลืมที่จะปฏิบัติด้วยการรับมือกับกิเลสที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดจากการกระทบ หรือในระหว่างการกระทำแล้วก็ตาม อย่างที่บอกนะ กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ การปฏิบัติเนี่ยเกิดขึ้นแล้วตรงนั้นแหละ นั่นก็หมายว่าการปฏิบัติเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา